โอ้โหยังไม่มีใครแพ้
เมื่อสักครู่นี้เป็นการดวลกัน
นะฮะ
ระหว่างการเต้นไมเคิลแจ็คสันครับนะฮะต่อไปจะชมเหนื่อยไหม
No.
No
พอเราไม่เหนื่อยอีกก็ได้
เดี๋ยวก่อน พอแล้วเดี๋ยวลม
เป็นมายากล
นี่ครับคุณนี่ชื่ออะไรครับ
สำลีสำลี
ฮะ
ช่างเขียว
เดี๋ยว
โอ้ยแทงอะไรไม่วางตังค์เลย
ไอ้นั่นมันการพนันแล้ว โอ้ทุเรศ
เอาละครับตอนนี้ ทั้งคุณฟิลิปคุณลิซ่าและสำลี
ครับ
แล้วก็ คุณชื่ออะไรอะ และโคเคน และโคเคนแล้วคุณล่ะครับ
ฟิลิป
นี่ฟิลิปก็อยู่
ฟิลิปก็อยู่ด้วยคุณชื่อ
นี่ฟิลิปหลอดไฟครับ
คุณล่ะครับ
ผม หนูหงเตย
อ๋อหนูคลองเตยที่ข้ามทางมาลายรถบีบแตรก็ไม่หนีใช่ไหมครับ
เอางี้ดูแล้วเดี๋ยวคุณฟิลิปเห็นความสามารถของคุณและโคเคนแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ยอมแพ้ไหม
ไม่ยอม
อ้าว
ในเมื่อเขาไม่ยอมพวกเราจะยอมไหม
ไม่ยอม
ยอมเปล่าไม่ยอมสู้เขาตอกดึงดาว
เดี๋ยว
ทั้งฟิลิปก็ไม่ยอมทั้งและโคเคนก็ไม่ยอมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสองคนเนี่ยใครจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่พักโฆษณาสักครู่เดี๋ยวพบกันครับสักครู่เดียวครับ ดูถูกหาว่าคุณเป็นระดับตำบล
ไม่ใช่เขาระดับประเทศของเรา ลำดับทวีป
นี่ของผมมีฟิลิป ลิส
โอ้ยลิซ่า
แล้วก็นี่สำลีของคุณมีใคร
โอ้ยไม่ต้องมาคุยหรอกแค่ลิซ่านี่หล่อนเฉพาะหน้าอกก็กินไปทั้งหมู่บ้านแล้วยัง
เน่ ถามจริงทำไมคุณ
ทำไมเหรอ
ร่างกายเธอนี่มีเครื่องในหรือเปล่า
เป็นอย่างนี้ทุกคนหรือเปล่าครับทำอะไรแล้วก็ประจาน
ไอ้ผีคนน้ำใจหน่อไม้
หุ่นเหมือนกุ้งไม่สมบูรณ์หุ่นเหมือนเจ้าของบ่อกุ้งแปดริ้ว
ของคุณมีใครของคุณมีใครของผมนี่มีฟิลิป
ลิซ่าสำลีแนะนำตัวเอง
และโคเคน
พิซซ่าและขี้เถ้า
อุ้ยนั่นมีความสุขเล็กๆน้อยๆโถ
โชว์เลยดีกว่า
เอาสิไม่กลัว
ผมให้เกียรติครับในฐานะที่ให้เกียรติกับรายการมุมหัวเราะของเราเชิญคุณฟิลิปก่อนเลย
ผมขอถามก่อนได้ไหม
ได้
สู้เขาเปล่าเนี่ย
ลองดู
มั่นใจนะอย่าให้ผมหน้าแหกนะ
ไม่ต้องกลัว
เอาเลยโชว์
สู้ไหมเราสู้ไหม
ดู
100%
เชิญ
เชิญเลยฟิลิปโชว์ของเราไม่ต้องใช้ ขอโทษเราไม่ใช้ปืนยิงเราใช้ไพ่ยิง
ใช่แล้ว
โทษของคุณมีอะไรไหม
แค่นั้นไอ้ปาน
และโคเคน
และโคเคน ลบ
เรา
เล่นเสร็จแล้วลบ
เรากลับบ้าน
นี่ก็ไปยืนเหลือเจอหรอก
ยังดู
ยังมีอีกใช่ไหม
มี
ไม่ต้องเอาผู้ชายเราส่งลิซ่า
ลิซ่า
ลิซ่าสู้เขา
ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวว่าแต่ ลิซ่าสู้เขาลิซ่า
ลิซ่ากับสำลี
สำลีลิซ่า เห็นยังยอมหรือยัง
ไม่ยัง
ไปกลับไปเลยไป
ไม่ยัง
กลับไปเลย
ไม่ยอมหรอก
เฮ้ย ทำเสียยังกับผีดิบ
ไปไหนแล้วแม่ประกาศกระป๋อง
ขอสู้ต่อ
เอาสิ
สู้ต่อ
ไป อะไรไอ้พวกนักอุปกรณ์